บ้านร้างย่านรามอินทราที่ถูกเพื่อนบ้านเนี่ยมายึดเอาไปเป็นบ้านของตัวเองโดยบอกว่าครอบครองปรปักษ์นะครับล่าสุดเนี่ยณวันนี้คุณจอท่านผู้ชมเห็นบอกว่ามีทางตำรวจมาแล้วด้วยนะครับเพราะว่าทางผู้เสียหายเขาไปแจ้งความไว้ที่สน.โคกครามนะครับวันนี้ความคืบหน้าล่าสุดที่บ้านหลังนี้จะเป็นไงติดตามกับผู้สื่อข่าวเราคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณรายงานสดเข้ามานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เชิญครับ
คุณอาร์มคุณจอยคะตอนนี้เจ้าของบ้านตัวจริงเขามาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะพร้อมกับนำช่างเพื่อที่จะตัดกุญแจที่ทางคู่กรณีล็อกไว้ทุกตัวและนำกุญแจของทางเจ้าของบ้านตัวจริงเพื่อล็อกไว้และตอนนี้นะคะตำรวจก็เดินทางมาถึงที่นี่ด้วยค่ะเพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของบ้านเขาเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเพื่อต้องการที่จะมาปลดล็อกกุญแจทั้งหมดและก็ติดป้ายบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะช่างกำลังทำการปลดกุญแจค่ะ นี่ค่ะผู้ชายที่อยู่ด้านหน้าของคุณผู้ชมนะคะก็คือคุณซันค่ะคุณซันก็คือเป็นผู้รับมรดกนะคะตอนนี้นำช่างมาเพื่อปลดกุญแจทุกดอกเมื่อช่วงเช้าคุณซันให้สัมภาษณ์นะคะเขาบอกว่า ตำรวจบอกว่าณตอนนี้มีอำนาจทำเต็มที่ค่ะเพราะว่าเขาถือโฉนดตัวจริงมีชื่ออยู่ในโฉนดสามารถปลดล็อกกุญแจได้นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ ช่างกำลังปลดล็อกกุญแจนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่กรณีณตอนนี้ก็ยังปิดบ้านเงียบกริบยังไม่เห็นนะคะตั้งแต่ทีมข่าวเดินทางมาถึงค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ความจริงแล้วตำรวจจะไม่ได้ลงมานะคะแต่ว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะเขาขอความร่วมมือว่าให้ลงมาในพื้นที่เพราะว่าเป็นกังวลค่ะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าคู่กรณีนั้นอยู่บ้านติดกันค่ะคุณผู้ชม และก่อนหน้านี้นะคะเราได้สัมภาษณ์คุณซันแล้วก็ทนายกุ้งซึ่งเป็นทนายของทีมคุณ นายเดชานะคะก็บอกว่าวันนี้จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณผู้ชมก็คือข้อหาลักทรัพย์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องเดินทางออกมาที่นี่ก่อนเพราะว่าได้นัดแหล่งข่าวไว้ว่าจะมีการปลดล็อกประตูบ้านตอนช่วง 10:30 น.ก็เลยต้องมาเดินทางมาที่นี่ก่อนแต่หลังจากเปิดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเดินทางกลับไปที่สน.โคกครามเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนข้อหาของการลักทรัพย์ค่ะโดยคุณซันบอกว่าจะเดินหน้าเต็มที่ในการเอาบ้านคืนเพราะว่าทุกวันนี้เขาและก็แฟนสาวเนี่ยค่ะ ต้องเสียสุขภาพจิตมากๆที่ต้องเจอกับคนกลุ่มนี้ซึ่งขออภัยค่ะ เปิดได้แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณซันเดินเข้าไปแล้วค่ะคุณซันนี่คือผู้รับมรดกนะคะ ส่วนเจ้าของบ้านนี่ก็คืออากูซึ่งอากูเนี่ยค่ะก็ บอกว่าเต็มที่เลยให้เดินหน้าทางกฎหมายเต็มที่เลยค่ะและที่สามารถเปิดได้วันนี้นะคะก็เนื่องจากว่า ตอนนี้อำนาจยังอยู่ที่คุณซันเพราะว่าขั้นตอนยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ก็ยังถือว่า มีสิทธิ์เต็มที่ในบ้านหลังนี้ค่ะ ตอนนี้ทางคุณซันได้เชิญตำรวจเข้าไปด้านในอยู่ค่ะ เดี๋ยวตำรวจจะเข้ามาตรวจที่เกิดเหตุค่ะ ตำรวจจากสน.โคกครามนะคะ2 นายค่ะ มาที่จุดเกิดเหตุ ในป้ายอันนี้คือป้ายที่เราจะติดใช่ไหมคะ ป้ายที่นำมานะคะเมื่อก่อนหน้านี้เราได้ดูค่ะว่าข้อความนี้เขียนว่าประมาณไหนนะคะข้อความก็คือเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเป็นป้ายไวนิลขนาดใหญ่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะมีการติดไวนิล ให้เห็นอย่างเป็นทางการสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะป้ายไวนิลอยู่ในมือของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมใส่เสื้อสีเทานะคะ
ภายในบ้านนะท่านผู้ชมน่าจะมีการ อายัดไว้
ตอนนี้ตำรวจเหมือนเข้าตรวจเก็บหลักฐานนะคะ ส่วนบ้านฝั่งตรงข้ามก็ยังเงียบอยู่นะคะคุณผู้ชมคุณอาร์มคุณจอยคะ คือก่อนหน้านี้หลังจากที่เราเดินทางมาถึงนะคะเราก็ไปที่ บ้านของเพื่อนบ้านแต่ละหลัง ประมาณ 3-4 คนค่ะที่เราสอบถามนะคะว่ารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนบ้านบอกว่า ไม่ขอพูดได้ไหม ประชาชนส่วนใหญ่คิดแบบไหนก็คิดแบบนั้น แต่ไม่อยากจะพูดเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาเพราะเขาก็อยู่เป็นเพื่อนบ้านกัน
ตอนนี้ก็มีการเก็บรวบรวม
ตอนนี้ตำรวจ
พยานหลักฐานนะท่านผู้ชมถ่ายไว้
แล้วก็คุณซันซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะคะก็กำลัง เก็บรวบรวมพยานและหลักฐานค่ะส่วนความคืบหน้านะคะจะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอเคตอนนี้สื่อมวลชนเยอะมากค่ะเราไม่สามารถผ่าวงล้อมเข้าไปได้เลยค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศและความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ตำรวจเข้าไปด้านในเพื่อที่จะเก็บพยานและหลักฐานและเพื่อที่จะคุ้มครองความปลอดภัยให้กับทางคุณซันด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณซันเดินทางไปถึงเขาไปลงบันทึกประจำวันแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบจะให้ตำรวจมาด้วยค่ะแต่ว่ากลัวว่าจะเกิด อันตรายขึ้นเขาก็เลยขอความร่วมมือจากตำรวจวันนี้ตำรวจก็เลยเดินทางลงมาพื้นที่ด้วยค่ะส่วนความคืบหน้าจะเป็นแบบไหนยังไงนั้นทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์ค่ะว่าเจ้าของบ้านเขานำกุญแจมาล็อกแล้วแต่ว่าทางฝั่งตรงข้ามทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยค่ะเขานำมีดหรือว่านำอุปกรณ์มาตัดแล้วก็เข้าครองพื้นที่หลังจากนี้เรายังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดและความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณขวัญเรียมรายงานสดเข้ามานะครับนั่นคือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านอากู
ค่ะ
บ้านร้างย่ามรามอินทราที่มีการซื้อเอาไว้บอกว่าจะให้กับลูกหลาน
อืม
แต่ปรากฏว่าถูกเพื่อนบ้านนะครับมายึดแล้วก็บอกว่ามีการครอบครองปรปักษ์แล้วก็
ค่ะ
มันเป็นการเข้ามายึดเป็นรอบที่2คุณจอย
ใช่ คือเรื่องราวนี้เนี่ยเคยเป็นประเด็นครั้งหนึ่งนะช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ครับ
แล้วสองฝ่ายก็คุยกันเรียบร้อย คือณตอนนั้นน่ะฝั่งนั้นเขาออกจากบ้านไป แต่ปรากฏเนี่ยค่ะ
ครับ
8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากลับมาอีกครั้ง และครั้งล่าสุดเนี่ยมาพร้อมกับป้าย
ครับ
คือมีทั้งป้ายขายไก่ทอด
ขายอาหารด้วย ครับ
รวมไปถึงป้ายอันนี้ที่มีการแปะไว้ที่ประตูรั้วนะคะ เป็นการอ้างบอกว่าครอบครองปรปักษ์เรียบร้อยแล้ว
แล้วเห็นไหมบรรยากาศสภาพของบ้านหลังจากมีการปลดกุญแจเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คือตรงหน้าบ้านเนี่ยก็มีอุปกรณ์ในการเหมือนกับทำอาหารอยู่เลยนะตรงนั้นอ่ะ
คือเหมือนรีโนเวทตรงเนี้ยให้เป็นเหมือนร้านอาหารย่อมๆเนี่ยภาพที่มีการตกแต่งเพิ่มเติม
ครับ
มีป้ายไก่ทอดมาแปะ
ครับ
คือเรื่องราวของการฟ้องร้องเรื่องการครอบครองปรปักษ์เนี่ยต้องบอกว่าคดียังไม่ถึงสิ้นสุดนะคะ คือตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ เพราะว่าอีกฝ่ายเห็นบอกไม่มีการยื้อในเรื่องของการเลื่อนส่งเอกสารให้ดังนั้น ก็ต้องรอศาลท่านพิจารณาถึงจะบอกได้ว่าครอบครองปรปักษ์หรือไม่
ครับ
ซึ่งฝั่งของคนที่เขาเข้ามายึดบ้านเนี่ยเขาอ้างว่า เขาครอบครองปรปักษ์สำเร็จเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่ปี 54 คือมันเกิน
ครับ
10 ปี แต่ว่าฝั่งของคุณอายและคุณซัน ซึ่งเป็นหลานของอากูเนี่ยก็ยืนยันบอกว่ามีภาพเป็น
มีหลักฐานนะ
digital footprint เป็น Google Map เหล่านี้นะคะที่
ครับ Google Street อ่ะ
Google Street ที่แสดงให้เห็นว่าย้อนกลับไปตอนนั้นคุณยังไม่ได้เข้ามาเลย
ครับ
ดังนั้นการที่เข้ามาอยู่ยังไม่ถึง 10 ปี ไม่สามารถที่จะครอบครองปรปักษ์ได้นะคะ
แล้วการที่มีป้ายมาแปะไว้ที่ประตูรั้วว่าห้ามบุคคลอื่นบุกรุกเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่มีคำสั่งศาลนะ
อันนี้ค่ะภาพจาก Google Street นะคะย้อนกลับไปเข้าใจว่านี้น่าจะเป็นภาพปี 55
ทีมงานเปิดเต็มๆเลยก็ได้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกัน
ค่ะ คือณตอนนั้นคุณผู้ชมลองดู ด้านหน้าตรงนี้ยังเหมือนเป็นบ้านร้างนะพี่อาร์มข้างหน้าไม่มีอะไร
ใน Google บอกว่าปี 55 ใช่ไหมภาพนี้
ใช่ใช่ภาพนี้ปีมีต้นกล้วยมีขยะมาวางแล้วดูบริเวณตรอกข้างๆตรงนี้
ครับ
คือบ้านที่เป็นทาวน์โฮมเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนต้องมีช่องให้รถได้กลับรถกัน
ครับ
ด้านหลังก็ยังไม่ได้มีการต่อเติมอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา และหลังจากนั้นภาพที่ฝั่งของ เจ้าของบ้านโดยชอบธรรมเนี่ยเขาออกมาเปิดบอกว่าตอนนี้สภาพก็จะเปลี่ยนไปดังนั้นเขาบอกนี่คือหลักฐานที่เขาจะใช้สู้คดีนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งคดีนี้อย่างที่ทราบกันทนายเดชากิติวิทยานันท์มาเป็นที่ปรึกษาคดีให้
อืม ครับ
รวมไปถึงเมื่อวานนี้ก็มีคำแนะนำจากอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม
อา
อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นคดีต่างกรรมต่างวาระนะคะซึ่ง กรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งมาตัดกุญแจแล้วบุกบ้านไปรอบสอง
อืม ครับ
อาจารย์บอกเรื่องนี้แจ้งความได้นะ
นี่
แจ้งความได้เพราะว่ากุญแจคือทรัพย์สินของเจ้าของบ้านคนอื่นมาตัด
อา ครับ
ทำให้เสียทรัพย์
อื
ตรงนี้แจ้งความเพิ่มเติมได้รวมไปถึง
ม
เรื่องของการจะเอาป้ายมาแปะครอบครองปรปักษ์อาจารย์บอกว่าทำไม่ได้ต้องถอดออก
ครับ นี่ไง นี่ๆไอ้ป้ายเนี้ยเนี่ยๆป้ายอันเนี้ยอืม
เนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเอามาแปะดังนั้นอาจารย์บอกว่ามันผิดหลายข้อหามากๆรวมถึงหลักฐานที่ชัดเจนก็คือ Google Street นะคะที่จะยืนยันว่าคู่กรณีเนี่ยยังครอบครองบ้านไม่ถึง10 ปี อาจารย์ปรเมศบอกว่ามันมีหลายคดีที่
อืม
อาจารย์เคยผ่านมาแล้วใช้หลักฐาน
ครับ
Digital Footprint แบบนี้ Google Street
อืม
นี่คือหลักฐานที่มีน้ำหนักมากๆใช่ค่ะ
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะ อืม
นอกจากนี้นะคะทางคุณอายซึ่งเป็นหลานของอากูนะเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเดิมทีคนที่อ้างว่าเป็นคนบุกรุกต่อเติมบ้านในตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานของบริษัทรับเหมาซึ่งอยู่เยื้องๆกัน
ครับ
คู่กรณีค่ะคุณผู้ชมคือบ้านที่อยู่ทางขวามือของซอย
อืม
แล้วเขาเจาะข้างหลังทะลุมาถึงบ้านของคุณอาย
ครับ
เขาบอกว่าตอนแรกคนที่บุกรุกอ้างว่าเป็นพนักงานของบริษัทซึ่งคุณอายก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานว่ามีการคุยกันตั้งแต่ย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมว่ายังไงแต่คนที่มาฟ้องครอบครองปรปักษ์กลับเป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่คนที่เคยคุยตอนแรก
อืม ครับ
และพบว่าเขาใช้นามสกุลเดียวกันด้วยแปลว่าความจริงคือคนในครอบครัวหรือยังไงคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ปรเมศก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอาจจะเกี่ยวข้องไปถึงบริษัทรับเหมาด้วยก็แนะนำบอกว่าให้ทนายเดชาเนี่ยไปตรวจสอบเอาผิดรวมไปถึงต้องเอาผิดกับพยานเท็จ
อืม
ที่มาให้การให้กับฝ่ายเพื่อนบ้านด้วยนะ
ครับ
คุณอายังตั้งข้อสังเกตต่อนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพอมีการบุกรุกเข้าไปคือเธอไม่เคยขอใช้น้ำใช้ไฟเพราะว่าบ้านถูกทิ้งร้างแต่พอฝั่งนี้เนี่ยเขาเข้ามาอยู่เขามาพ่วงไฟเขาใช้น้ำประปาได้
ใช่ ครับ อา
แบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
นี่อีกประเด็นหนึ่งแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งพี่อาร์ม กรณีของป้ายขายไก่ทอดอะค่ะ
อาที่แปะอยู่หน้าบ้านอะนี่ๆๆๆป้ายนี้นะ
ที่เพิ่งมาทีหลังเลยป้ายไวนิลเนี่ยค่ะป้ายใหญ่ๆเนี่ย
อา
ปรากฏว่าข้างบนเขียนไก่ตะเกียบทอดน้ำปลา
อา
แล้วข้างล่างที่มันต้องเบลออยู่นะคุณผู้ชมใต้รูปไก่อะค่ะ
ครับ
ระบุเบอร์โทรศัพท์
อา
แล้วก็เข้าใจเป็นเหมือนร้านค้าเนาะติดต่อซื้อไก่ได้ก็โทรไปเบอร์นี้
สั่งออนไลน์อะไรเออๆๆสั่งทางโทรศัพท์อืม
ปรากฏว่า เป็นเบอร์คนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้ด้วยนะคะ คือเป็นเบอร์คนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ้าว
เดี๋ยวเราขยายตรงนี้กันต่อ
อ้าว เออ
ชงไว้ก่อนและอาจารย์ปรเมศ ท่านให้คำแนะนำอย่างนี้ท่านบอกว่าปกติแล้วนะคดีที่พบว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์มักจะเกิดขึ้นกับที่ดินที่เป็นที่ว่างอะค่ะส่วนใหญ่การครอบครองปรปักษ์คือคนจะมาทำกินในที่ดินนั้น
อืม ครับ
มาปลูกพืชมาสร้างผลผลิตเกิน10ปีไม่มีใครมาแสดงตนเป็นเจ้าของถือว่าครอบครองโดยปรปักษ์เรียบร้อยแต่คดีที่เกิดขึ้นที่เป็นบ้านลักษณะนี้
เออ ครับ บ้านร้างแบบเนี้ย
อาจารย์บอกอาจารย์ยังไม่เคยเจอเลยแต่ถ้าจะเรียกว่าครอบครองปรปักษ์ในมุมของอาจารย์ปรเมศบอกว่า
อ๋อเออๆๆ
ต้องมาอยู่อาศัยต้องมีที่นอนหมอนมุ้ง
อืม ครับ
คือมาพักที่นี่เลยไม่ใช่ว่า แค่มา ใช้ครัวเขาแค่เอาของมาวางอย่างเงี้ยอาจารย์บอกมันจะไม่เข้าข่ายนะคะ
เออ อืม โอ้โฮ
และอาจารย์บอกมันแปลกมากไม่เคยเจอจริงๆ
ครับ อืมๆๆอะคราวนี้ก็ถึงเวลาที่มีปฏิบัติการนะไปปลดกุญแจเรียบร้อยเจ้าของตัวจริงเขากลับมาทวงคืนบ้านหลังนี้เป็นสิทธิ์ของตัวเองแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับคนที่มาบุกรุกด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ